ขอเชิญทุกท่าน มาพบกับ วิธีความสุขการจะรั่ววันนี้นะฮะ เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมตัวให้พร้อม
ไอ้นี่มันเป็นเพลงอะไรอ่ะ บางคนเขาฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจอ่ะ
เดี๋ยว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 
และก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน
เดี๋ยว
ทำไมครับ
น้องรอน
ทำไมครับ
เราลืมเตรียมมาเหรอ
ทำไมครับ
เพลงนี้มันไม่ต้องร้องเพราะมาก
เอาเหรอ เอาเหรอเดี๋ยวก่อนพี่ผมไม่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 ผมก็รู้สึกว่าผมก็ร้องไม่ได้เพราะอะไรกิน
มันไม่ต้องมีคีย์ เอาเหรอ มันต้องมันต้องได้กว่านี้อีกมันต้องให้มึนๆการร้องให้มันดูมึนๆ
ไหนไหนอ่ะไหนไหนลอง sample sample
ไม่ไม่ใช่เมานะมึนๆเฮ้ยมันเป็นเพลงอะไร
ไหน sample sample
บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ อย่างงี้
อ่ะเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้องอ่ะ
ลองดูลองดูลอง ดูอ่ะหนึ่งสองพร้อมไป
เฮ้ยนี่มันเป็นเพลงอะไรอ่ะ บางคนเขาฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจอ่ะ
โอ้เยี่ยมมาก
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนและก็ไม่รู้ว่าใครเอาเพลงเอามันเข้ามา
ถูกต้อง
บางคนเขาก็เรียกเลเก้ บางคนเขาก็เรียกสกา กระโดดอ๊อกฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเลเก้
ก็ใส่หมวกนะ ทำไมบางคนแล้วมันต้องนั่งขำ เราร้องมันตลกตรงไหนเนี่ยเราร้องมันตลกตรงไหนหัวเราะทำไมนี่ไม่ใช่ปัญหา ครับผม อ่ะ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  เป็นความคิดชอบคนของคนที่ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
ตกลงเนี่ยผมร้องอะไรวะ ตกลงแล้วผมนั้นร้องอะไร
พี่พี่ร้องอะไร
ใช่ไหมหรือว่า
สกา
ไม่รู้ว่าใครไม่รู้ว่าใครมันเข้ามา
บางคนก็เรียกเลเก้บางคนก็เรียกสกากระโดดฉีกแข้งฉีกขาก็เรียกสกาหรือว่าเลเก้ ไม่ได้เป็นอะไรบางคนก็ไม่ก็ไม่เข้าใจไม่รู้ใครมาได้ไม่รู้ว่าใครมันเข้ามาบางคนก็เรียกเลเก้บางคน เรียกสกากระโดดฉีกแข้งฉีกขาก็เรียกสกาหรือว่าเรเก้
เริ่มเหนื่อย เหนื่อยยัง
ตาที่ว่า
แล้วมันไม่ดีดูดวันละสองทีก็พอก็พอเออ เออสองทีไม่พอก็ขอเบิ้ล อยู่เพลินๆพวกเรามาร้องกันอยู่เพลินๆถ้าใครอยากเบิ้ลขอมือ
ขึ้นมา ชูมือชูมือ
ไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามา
มันมีเพื่อนเล็กเก้บางคนก็เรียกสกากระโดดฉีกแข้งฉีกขาก็เรียกสกาหรือว่าเล็กเก้
ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา
บางคนก็เรียกเล็กเก้บางคนก็เรียกสกากระโดดฉีกแข้งฉีกขาก็เรียกสกาหรือว่าเล็กเก้
เฮ้ย
ผมว่านะ ผมรู้แล้ว
เอา
ซิงซิงเกิลหน้าเราบอกด้วยกันไหม
ขอพักหายใจ
ซิงเกิลหน้าออกออกแนวกันแหละผมว่าเนี่ย
ร้องนี่ก็จะไม่หายใจอยู่ไม่กระโดดฉีกแข้งฉีกขาอีก เหนื่อยแล้วเนี่ย น้องรอนอายุเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบครับ
ยี่สิบเหรอครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยพี่เด็กกว่าหนึ่งปีแน่
เฮ้ย
ไม่ได้เรียกพี่ก็ไม่ได้เลย
อะไรนะ
พี่รอนเนี่ย
โอเคน้องต้นโอเคป่ะครับ
น้องต้นโอเค
โอเคน้องต้น
วันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับใช่ไหมครับพี่รอนครับ
ใช่ครับน้องต้นนะครับก็
ทุกคนน่ารักมากนะวันนี้ช่วยมามึนๆกับผมนะฮะ
ใช่ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครั้งแรกของเรานะวันนี้ก็ถือว่าสนุกสนานมากใช่ไหมครับพี่รอน
ถูกต้องพี่
สนุกไหมครับ
สนุกสิจะถามผมสิครับถามตรงนี้สิ
ต้องต้องเฮ้ยน้อง
คือผมไม่ต้องสนุกอยู่แล้ว
น้องต้นก็ต้องถามพี่รอนก่อน
คือพี่รอนยังไงพี่รอนก็รู้สึกว่าต้องสนุกกับน้องต้นอยู่แล้วไงโอเคไหม
ต้องต้องถามพี่รอนก่อนสนุกใช่ไหมครับ
สนุกมากครับผม
วันนี้เราต้องสนุกมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณพี่รอนมากครับ
ครับไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
ขอบคุณขอบคุณคุณแม่พี่รอนด้วย
คุณคุณแม่น้องต้นด้วยนะครับ
เดี๋ยวคราวหน้านะนัดกันใส่เสื้อมาใหม่นะฮะ
โอเคโอเค
อันนี้เป็นอันนั้นเสือดาวใช่ไหม
เสือดาวพี่เสืออะไร
อันนี้เสืออะไรดี
เสืออะไรดี
เสือโคร่ง เสือโคร่งไม่ได้ลายลายจุดนะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่อุตส่าห์ตลอดเวลามีค่านะครับหลายคนอ่ะถือป้ายไฟมานะฮะแบตหมดไปหลายรอบแล้วนะครับ
ได้ครับ ต้อง ใช่ครับ อ่า อ่าเปลี่ยนทานเปลี่ยนทานใช่
ก็ขอบคุณมากเปลี่ยนถ่านนะฮะโลกร้อนบางทีก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะพี่นะ
พี่ไม่เปิดแต่ผมต้องเปิดนะไม่ได้นะเปิดเปิดเปิด
ครับผม ขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงถือว่าอันนี้ออกบ้านมากี่ปีแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ สองมาครับสองบาท สองปี
มากกว่าพี่ตั้งปีหนึ่งนะ
โอ้โห น้องต้นน้องต้นนี่ เอ เอ หกเหรอครับ เอเอ
ฮะ
หกเหรอครับ เอ หกเหรอครับน้องน้องได้ที่เท่าไหร่นะครับ
ครับผม อุ้ยที่สองครับ
อ๋อที่สองพอดีพี่ไม่ค่อยดูพี่ออกมาพี่ก็งานยุ่งอะอะไรเงี้ย
เอ้า